สวัสดีครับเพื่อนๆพี่ๆที่น่ารักทุกๆท่านผมโอบ้านสวนพระเครื่อง เพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามาชมคลิปวิดีโออยู่ในขณะนี้นะครับถ้าไม่เป็นการรบกวนจนเกินไปก็อยากจะให้เพื่อนๆพี่ๆช่วยผมโอบ้านสวนกดไลค์ แล้วก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งนะครับผมเพื่อแจ้งเตือนวิดีโอใหม่ๆหรือว่ากดแชร์เพื่อเป็นการเผยแพร่เกียรติคุณบุรพาจารย์ร่วมกันครับ ที่เพื่อนๆพี่ๆเห็นอยู่ในขณะนี้นะครับผมก็จะเป็นที่ระลึกวัตถุมงคลพระอุปคุตเวไตรโลกนาถนะครับของหลวงปู่ภูพานหรือพระอาจารย์เจนยุทธนาจิรยุทโธ วัดโนนสวรรค์หรือวัดภูดินแดงนะครับผมอยู่ที่ ตำบลพังขว้างอำเภอเมืองจังหวัดสกลนครนะครับผมนี่ก็จะสร้าง มาแล้ว น่าจะประมาณ 2-3 รุ่นนะครับผมเหรียญรุ่นแรกของท่านก็จะเป็นรูปของพระอุปคุตเวไตรโลกนาถนะฮะที่เป็นพระเหนือครุฑแบบนี้เหมือนกันนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกรุ่นหนึ่งนะครับผมที่มาจัดสร้างแล้วก็มีการบรรจุปริศนาธรรมนะครับผมไว้ด้านหลังเหรียญครับ ภาพรายละเอียดในส่วนขยายจะเป็นยังไงเพื่อนๆพี่ๆรับชมไปพร้อมกับผมโอบ้านสวนพระเครื่องเลยครับ ลักษณะรูปพรรณของเหรียญพระอุปคุตเวไตรโลกนาถที่ระลึกวัตถุมงคลของพระอาจารย์ เจนยุทธนาจิรายุทโธรุ่นนี้นะครับผมก็คล้ายๆกับรุ่นแรกเลยนะครับผมเพียงแต่ว่าต่างกันที่ด้านหลังฮะด้านหลังของรุ่นแรกเนี่ยจะเป็นรูปภูเขานะครับผมแล้วก็มีตัวย่อจอยอนะครับผมส่วนในรุ่นนี้นะครับผมก็จะเป็นปริศนาธรรมนะครับผมเป็นรูป คนแบกโลกนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหน้าครับผมด้านหน้า พระอุปคุตเวไตรโลกนาถเนี่ยก็จะเป็นลักษณะของ พระพุทธอยู่เหนือครุฑนะครับผมครุฑก็ ชู องค์พระไว้ด้านบนนะครับผมหมายถึงว่าพระพุทธคุณนะครับผมอยู่เหนืออำนาจทุกอย่างนะครับผม แล้วก็อักขระลายยันต์ประกอบนะครับผมก็จะมี เป็นณมวลโลกนะครับผมอยู่ทั้ง สองด้านนะครับผมเป็นกำลังฤทธิ์นะครับผมแล้วก็จะมี อักษร ตัวจอยอนะครับผมซึ่งเป็นตัวย่อของ ชื่อของพระอาจารย์นะครับผมเจนยุทธนานะครับผมด้านล่างก็จะเขียนพระอุปคุตเวไตรโลกนาถนะครับผมเป็นเหรียญกลมยกขอบสูงนะครับผมเส้นผ่าศูนย์กลางของเหรียญรุ่นนี้ก็อยู่ที่ 2.5 เซนติเมตรนะครับผมเนื้อโลหะที่ใช้ในการจัดสร้างนี่ไม่ทราบว่าเนื้อในเป็นลักษณะแบบไหนนะครับผมแต่ว่าเหรียญที่นำมานี่เป็นเหรียญน่าจะเป็นเหรียญกาไหลนะครับผมก็คือเป็นเหรียญชุบเงินนะครับ นะฮะด้านหลังก็จะมีรูปคนแบกโลกนะครับผมแล้วก็ปริศนาธรรมนะครับเขียนเป็นอักษรอธิบายด้านล่างว่าเหนื่อยก็พัก หนักก็วาง วุ่นแล้วให้ว่าง แล้วจะไม่เป็นเช่นนี้นะครับผม จิระยุทโธภิกขุ นะครับผมแล้วก็จะมีตัว อุณาโลมนะครับผมเป็นโค้ดนูนเป็นยันอุณาโลมนะครับผมตัวนี้ก็เป็นยันที่รวมไว้แล้วซึ่ง สามโลกนะครับผมไม่ว่าจะเป็นในทาง ฮินดูนะครับผมหรือทางพุทธศาสนาเองนะครับผมคำว่าอุคำว่าโอมนี่ก็ถือได้ว่าเป็นศูนย์รวมที่เป็นที่สุดแล้วนะครับผมคล้ายๆกับตัวนะเหมือนกันนะครับผมก็จะมีรูปคนแบกโลกไว้นะครับผมก็คือ การละวางปล่อยวางนะครับผมถ้าใครที่ไม่หยุดนิ่งกับความคิดนะครับผมสะสมเรื่องราวต่างๆไว้มากมายทั้งสุขทั้งทุกข์นะครับผมรวมกันแล้วนะครับผมก็เปรียบได้กับโลกทั้งใบนะครับผมที่ จะต้องแบกไว้นะครับผมกล้ามเนื้อก็หมายถึงว่าต้องใช้พละกำลังมากนะครับผม นี่ฮะ ด้านหลังก็จะเป็นลักษณะเหรียญกลมยกขอบเหมือนกันนะครับผม ตัวตัดด้านข้างนะครับนี่ฮะตัวตัดด้านข้างตัดเป็นแบบ2ขยักนะครับผมคมมีดตัวตัด ขาดใน ครึ่งแรกนะครับผมครึ่งหลังก็จะเป็นรอยฉีกขาดของโลหะนะครับผมอันนี้ที่นำมาจะไม่ใช่เนื้อเงินนะครับผมจะเป็นเนื้อ โลหะชุบเงินนะครับผม นี่ฮะ เนื้อในผมไม่แน่ใจว่าอาจจะเป็น อัลปาก้าหรือว่าจะเป็นทองเหลืองหรือจะเป็นทองแดงนะครับผมเพราะว่าเหรียญที่นำมายังอยู่ในสภาพสวยแล้วก็กระไหลเต็มนะครับผมก็เลยไม่ทราบเนื้อในนะครับผม นี่ฮะ ก็เป็นของดี ที่ราคาไม่แพงนะครับผมแต่ว่าก็ไม่ใช่ว่า จะหาได้โดยง่ายนะครับผม วัตถุมงคลของพระอาจารย์เจนยุทธนาหรือหลวงปู่ภูพานเนี่ยนะครับผมก็เป็นที่นิยมกันในกลุ่มศิษย์เป็นอันมากนะครับผมเพราะมีประสบการณ์เกี่ยวกับเรื่องของ สามารถอาราธนาทำน้ำมนต์ได้นะครับผมแล้วก็มีฤทธานุภาพนะครับผมเป็นที่ยำเกรงของ เจ้าที่เจ้าทางสัมภเวสีที่อยู่ในระดับจิตที่ ในเชิงลบนะครับผมก็จะถอยห่างนะครับผมผู้ที่ เจริญด้วยพุทธบารมีนะครับผมก็คล้ายๆกับ พระอุปคุตเวไตรโลกนาถนะครับผม หรือพระเหนือครุฑนะครับผมนะฮะก็จะเป็นอีกปริศนาธรรมหนึ่งนะครับผม ส่วนประวัติของพระอาจารย์เจนยุทธนาหรือหลวงปู่ภูพานเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าถ้าไป search ดูใน Google นะครับผมหรือ ใน เพจ Facebook หรือในช่องทางต่างๆนะครับผมก็เชื่อว่ามีลงไว้แล้วนะครับผมสามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับผมว่าประวัติความเป็นมาของพระอาจารย์นะครับผมเป็นอย่างไรบ้างทำไมพระอาจารย์อายุ ตั้งแต่สมัยที่บวชใหม่ๆจนถึงทุกวันนี้นะครับผม ชาวบ้านหรือว่าลูกศิษย์ลูกหานะครับผมเรียกหลวงปู่ภูพานมาตั้งแต่ต้นเลยนะครับผมตั้งแต่ยังเป็นพระหนุ่มนะครับผมมีเรื่องราวความเป็นมาอย่างไรนะครับผมก็ท่านที่สนใจก็สามารถที่จะเข้าไปศึกษาได้นะครับผมสำหรับในคลิปนี้ก็ต้องขออนุญาตเพื่อนๆพี่ๆนะครับผมยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ฝากเพื่อนๆพี่ๆกดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ